กลุ่มติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังเต้นเสียวกลางถนนครับแต่คนกลับปกป้องเพราะว่าหน้าตาดีครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องดราม่าร้อนระอุเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อด้านช่อง TikTok ที่ชื่อว่ายีนไปพลอยเนี่ยนะครับซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนกว่า หกแสน คนเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งช่องนี้นะครับมักจะมีสาวสวยยืนเต้นในสถานที่ต่างๆครับจนกระทั่งมีคลิปล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมที่สาวๆเนี่ยได้ไปยืนเต้นอยู่กลางถนนหมายเลขสามจังหวัดน่านนะครับซึ่งเป็นถนนที่คนเนี่ยนิยมจะจอดถ่ายรูปกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตักเตือนนักท่องเที่ยวอยู่หลายครั้งนะครับแต่ก็ยังมีคนไปถ่ายรูปกลางถนนเส้นนี้ไม่ขาดสายนะครับเดือดร้อนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงจะเกิดอันตรายเป็นอย่างมากครับโดยคลิปนี้คุณผู้ชมทางช่องดังกล่าวนะครับก็ได้มีสาวสวยสามคนเนี่ยนะครับลงไปถ่ายคอนเทนต์เต้นบนถนนครับโดยคลิปนี้เนี่ยมีผู้เข้าชมไปกว่าหกล้านครั้งนะครับแต่ที่แปลกใจที่สุดก็คือคนส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมนะครับเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ช่องนี้กำลังทำอยู่นะครับเหมือนกับว่าไอ้เรื่องสุ่มเสี่ยงอันตรายแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาครับบางก็เลยบอกว่าเห็นว่าสวยนะก็เลยให้อภัยครับแถมหนักกว่านั้นคุณผู้ชมคือบางคนนะครับถึงขั้นออกมาปกป้องว่าถนนหมายเลขสามเนี่ยมันขับไวไม่ได้เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับเวลารถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องชะลอทุกคันนะแล้วเขาเนี่ยก็มีตำรวจอยู่ด้วยคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็การจราจรนะคืออ่านแล้วก็คือเกิดความสงสัยคุณผู้ชมคือมีตำรวจมาอำนวยความสะดวกกับคนที่มาเต้นกลางถนนอย่างนั้นเหรอแบบมันใช่หน้าที่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับจนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมเพจสาธารณะจำนวนไม่น้อยนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงความสมควรของคลิปดังกล่าวครับโดยมีเนื้อหาประมาณว่าชีวิตติดคอนเทนต์อ่ะเนอะทำไมไม่มีรถเบรกแตกสักคันนะมีคนส่งคลิปมาให้คือพวกเนี้ยไปยืนเต้นกลางถนนเลยหลายคลิปเลยรถผ่านไปผ่านมาต้องชะลอหลายคันครับและที่น่าตกใจก็คือคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นครับบอกว่าไม่กล้าที่จะเม้นกล่าวตักเตือนคุณผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี ช่องนี้เยอะครับใครจะไปพูดอะไรไม่ถูกใจเนี่ยก็กลัวทัวร์จะลงคุณผู้ชมบางคนถึงขั้นออกมาโจมตีเพจต่างๆนะครับที่ออกมาเตือนสติสาวๆกลุ่มนี้ครับบอกว่าแอดมึงเนี่ยเคยไปหรือยังนะตรงเนี้ยเขาขับไวไม่ได้อยู่แล้วนักท่องเที่ยวเยอะมีเจ้าหน้าที่คอยดูรถแต่มันไม่เยอะทุกวันนะกูไปวันธรรมดามีนักท่องเที่ยวปะปายครับแต่ก็มีอีกหลายคนคุณผู้ชมที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงต่อว่านะครับเพราะว่าช่องนี้ก็ถ่ายคลิปแบบนี้ไม่สมควรเป็นอย่างมากนะครับอ่ะเรามาลองดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าความคิดเห็นบางส่วนเขาว่าอย่างไรกันบ้างครับท่านแรกครับเขาบอกว่าอันนี้คือพ่อแม่เนี่ยไม่เคยอบรมสั่งสอนเหรอว่าถนนเนี่ยไม่ใช่เวทีเต้นนะถนนเนี่ยคือทางเดินรถที่ใช้สัญจร เอฟ ซี ตัวไหนออกตัวใต้เม้นเนี่ยเดี๋ยวกูอบรมหลักสูตรการใช้รถใช้ถนนให้พ่อแม่เชิญมาลานหน้าบ้านกว้างมากพร้อมจอดรถทัวร์ครับ และอีกท่านครับเขาบอกว่าสวยแค่ไหนก็ไม่ใช่ที่ยืนเต้นนะ หน้าตาดีแล้วสมองจิตสำนึกเนี่ยก็ต้องดีด้วย แต่ละโค้งเนี่ยมันอันตรายไม่ใช่น้อยนะ กว่าจะบังคับรถได้ ยังจะต้องมาระวังอะไรแบบนี้อีกพลาดมาเนี่ยรับผิดชอบไม่ไหวหรอกครับและอีกท่านครับเขาบอกว่าน่าจะเบรกแตกสักทีนะ อย่างว่าทุกวันนี้คนสวยคนหล่อเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว โลกมันยุติธรรมเสมอนะ มีแต่พวกโลกสวยนั่นแหละที่บีบหูปิดตาไม่รับฟังครับอ่ะคุณผู้ชมก็ขอหยิบยกความคิดเห็นมาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาบอกเลยนะครับว่าในโลกโซเชียลเนี่ยกำลังถกเถียงกันอย่างสนุกสนานเลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมว่างๆเนี่ยก็ไปซื้อกางเกงยีนได้ที่ช่องนี้แล้วกันนะครับทัวร์ลงโปรโมทให้ฟรีเลยนะ เห็นว่าแบบลานกว้างแล้วนะฮะรถทัวร์พร้อมหรือยังครับ